ปางบ้างนะครับ ทางด้านของรองปลัดกระทรวงมหาดไทยได้มีการมอบใบประกาศนียบัตรวิทยากรประวัติศาสตร์ชาติไทยประจำท้องถิ่นรุ่นที่ ห้า ครับ ที่ศูนย์การศึกษาและพัฒนาชุมชนลำปาง นายโชตินรินทร์เกิดสมรองปลัดกระทรวงมหาดไทย เป็นประธานมอบวุฒิบัตรและกล่าวให้โอวาทกับผู้ที่ผ่านการฝึกอบรมโครงการศึกษาอบรมวิทยากร เพื่อทำหน้าที่ผู้ถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชาติไทย ประจำท้องถิ่นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รุ่นที่ ห้า โดยมีร้อยตรี สอนมงคล มงคละสิริ ผู้อำนวยการสถาบันดำรงราชานุภาพ กระทรวงมหาดไทย กล่าวสรุปผลการดำเนินงานโครงการครับ
ทั้งนี้ค่ะทางด้านของกระทรวงมหาดไทยได้ฝึกอบรมวิทยากรเพื่อทำหน้าที่ผู้ถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชาติไทยประจำท้องถิ่นบรรยายผ่านรูปแบบสร้อยสังวาลแห่งประวัติศาสตร์ชาติไทยความเป็นมาของชนชาติไทยประวัติศาสตร์ชาติไทยและพระราชประวัติของบูรพมหากษัตริย์ไทยรวมถึงความเสียสละของแต่ละพระองค์ที่มีต่อประเทศชาติตั้งแต่กรุงสุโขทัยมาจนถึงกรุงศรีอยุธยาและกรุงธนบุรีร้อยเรียงมาจนถึงพระราชประวัติพระบุญญาธิการพระราชกรณียกิจและพระอัจฉริยภาพของพระมหากษัตริย์ในยุคกรุงรัตนโกสินทร์ตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งถึงรัชกาลที่สิบและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ค่ะ